ค่ะเรามาทำน้ำจิ้มหวานนะคะ น้ำจิ้มถั่วตัด นี่จะเป็นถั่วตัดนะคะ แล้วก็พริกมะนาวนะคะ ก็จะมีน้ำปลานะคะ เดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะ จะมีพริกสด เกลือหนึ่งหยิบมือ กระเทียมห้ากลีบนะคะ พริกประมาณสิบบาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตำนะคะ จะใช้น้ำสต๊อกปลานะคะ น้ำตัวนี้เป็นน้ำที่เรานึ่งปลาแล้วมันหยดลงไปนะคะ เราจะเอาไปใส่น้ำจิ้มนะคะ เพื่อความนัว ใส่น้ำสต๊อกปลาลงไปค่ะเดี๋ยวมาปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำมะนาว แล้วก็น้ำปลานะคะ เอารสเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มหวานของเราชิมรสถูกใจแล้วก็กินได้เลยค่ะ ปลาเราจะหมักนะคะ โดยใช้ซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาก็ได้นะคะ แล้วก็กระเทียมบุบ รากผักชีค่ะ นำไปนึ่งได้เลย ผักก็เน้นๆเลยนะคะ อร่อยค่ะ